สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยอีสานบ้านเฮา นะครับบ่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง แฟนเพจ Facebook ช่องไทยอีสานบ้านเฮาคือกันเลยพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็พบผมครูกรุงคือเก่าครับ บรรยากาศช่วง เที่ยงๆครับพี่น้องมื้อนี้ช่วงพายุนะครับ ช่วงฝนมาพอดีนะครับ ทาง เขื่อนลำปาวเด้อพี่น้องเด้อการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮานะครับวันนี้เราก็จะมาติดตามการ เอาเหยาะนะครับเอาเหยาะหรือเอาเหอะเนี่ยบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องก็คือวิธีการก็คือ เอาพวกงาไม้เนาะพวกงาไม้พวก เศษไม้เศษหยังนำเข้ามา กองไว้นะครับเป็นหม่องให้ พวกปลา เข้ามาอาศัยนะครับว่าเพิ่นก็สิยกขึ้นมานะครับทางใต้ก็สิเป็นผ้าเขียวผ้าแยงบ้านเฮาแหละพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดไว้หลายจุดอยู่นะครับเพิ่นยกมาแล้วเจอหนึ่งมื้อนี้นะเมื่อกี้นี่ก็ได้หลายเติบอยู่นะครับ แต่มาเบิ่งเหยาะที่สองเป็นไดนะครับ เพิ่นลงไปซอยกันมีอยู่ทั้งหมด6คนนะพี่น้องตอนนี้ บรรยากาศนะหาอยู่หากินนะครับ รูปแบบ อีกแบบนึงแหละครับ ของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง การเอาเหยาะการเอาเหอะนี่ครับก็มีมาตั้งแต่สมัยตะปูตะปูแล้วครับผม นี่ครับ ผ้าเขียวผ้าแยงบ้านเฮา นะครับเอาไปปูก่อนนะครับ ส่วนมากเพิ่นก็สิเฮ็ดตามห้วยหนองคลองบึงนะครับมื้อนี้ก็อยู่ทางเขื่อนลำปาวครับพี่น้อง ทางเขื่อนลำปาวนี่แหละนะครับทางห้วยน้ำโจกนะครับอำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง บรรยากาศช่วง เที่ยงๆบ่ายๆนะครับช่วงฝนตกพอดีนะครับเฮาก็มาลุ้นมาชมกันนะครับว่าเพิ่นสิได้ ปลาหยังแหน่นะครับขึ้นมานะครับเอา นะครับเฮือที่สองนะครับ บางคนอาจสิบ่เคยเห็นนะครับทาง ภาคอื่นผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นเอาคือกันกับทางภาคอีสานบ่นะครับ ทางอีสานมันก็สิเฮ็ดลักษณะแบบนี้นะครับตามห้วยหนองคลองบึงนะครับตามแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับผม ถ้าปลาเข้านี่ก็โอ้ได้เทละหลายอยู่พี่น้อง คันบ่เข้าก็พอได้อยู่ได้กินนะครับถ้ามันบ่เข้าก็ได้ นะครับกำลังเอาเข้ามานะครับ ลากเข้ามาเราฟังแล้วก็ เอาเศษไม้นะครับที่เพิ่นเฮ็ด กองไว้ให้เป็นที่อาศัยของปลานะครับออกนะครับแล้วก็ ลากขึ้นมาถึงฝั่งนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกำลังลากขึ้นมาครับผม นี่ครับกำลังเก็บออกพี่น้องเก็บออก กำลังซอยกันเก็บ เพราะว่าถ้าลากขึ้นมาเลยมันหนักนะพี่น้องก็ต้องนี่ครับค่อยๆเอาออกนะครับเอาพวกเศษหญ้าเศษไม้ ที่มัน เอาไปกองร่วมกันไว้นะครับออกก่อนนะครับแล้วจังสิลากขึ้นมา ตัวปลา สิเป็นปลาอย่างแน่เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับได้หลายบ่นะครับ นี่ครับบรรยากาศสดๆนะครับ ช่วงฝนๆนี่ครับ <laughs> ฝนตก ช่วงฤดูฝนครับพี่น้อง ปกติ ธรรมดามันก็สิส่วนมากเอาหย่อนี่ก็ส่วนมากก็สิเป็นช่วง ฤดูแล้งพู้นแหล้วครับถ้าน้ำบ่หลายนะครับ แต่ว่าฤดูฝนก็ ปลาก็เข้าคือเก่านะครับ มันมีหม่องซนหม่องอยู่มันก็เข้าคือเก่า นะครับขอแต่ว่าน้ำบ่ลึกเอาได้นะครับแต่เห็นน้ำลึกมันก็เอาบ่ได้นะครับ เพิ่นก็สิ ช่วง ที่ น้ำบ่หลายนะครับปีนี้ก็ถือว่า น้ำบ่หลายนะครับทางเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราก็ได้นะครับ น้ำน้อยอยู่ครับผม กำลังขนออกครับกำลังขนออกเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเด้อ นะครับเดี๋ยวรอชมผลงานนะครับผม นี่ปลาที่ได้กันนี่ครับช่วงเพิ่นยกไปแล้วเฮือนึงนะครับ ก็สิได้อยู่ประมาณ 4-5 โลได้นะครับได้ถึง ปลาเกล็ดปลาหนังนะครับ อันนี้ก็นี่ครับ ก็มีปลากดปลากระแยงนะครับมีปลาไหล นะครับเขาคือกันนะครับแต่ว่าก็บ่ถือว่าบ่หลายปานใด นะเพิ่นว่าปกติถ้ามันปลามันเข้านะครับก็ได้แต่ละเป็น กระสอบ2กระสอบนะครับต่อเที่ยวนะครับแต่ว่า มื้อนี้ก็ บ่ถือปานใดนะครับ เนี่ยปลามันจะใส่ตัวงามๆปลาขาวอีไทยนะครับปลาตะเพียนปลาขาวเกปลาขาวสอยนะครับ ปลาเข็ง นะครับปลาเข็ง <laughs> ปลาเข็งโดดอกนะครับโดดอกจาก ผู้ถังนะครับผม ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว กำลังซอยกันเอาออกทยอยเอาออกแล้วพี่น้อง ทยอยออก บางที่มันก็ได้ปลาใหญ่นะครับได้ปลาโดปลาตอง พวกนี้แหละครับกับเขาคือกันนะครับแต่ว่า บ่รู้ว่ามันสิเข้าว่าฝนก็ตก <laughs> ฝนก็ตกบ่รู้ว่าปลาสิเข้าส่ำใดนะครับ ตกแห้งนะครับฝนตอนนี้ ออกแล้วก็กำลังลากขึ้นมานะครับเอามาเบิ่งผลงานกันเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวนี้สิหมานบ่นะครับ นะครับการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาอีกรูปแบบนึงแหละพี่น้อง นะครับก็มีให้เห็นทั่วไปนะครับ แทบทุกอำเภอนะครับผมขอให้มีห้วยมีหนอง เพิ่นก็หากินแบบนี้แหละครับ หมานบ่ครับแถวนี้
บ่
<laughs> โอ้แถวนี้บ่ค่อยถือติ อ๋อบ่ถือ คือเที่ยวบังหัน เดี๋ยวบังหันไข่กว่าก็ไข่กว่า <laughs> โอ้นี่ เอ้า โอ้ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง โอ้ปลาตะเพียน ตะเพียนตัวงาม
ปลาใหญ่ก็ได้เกินตะเพียนก็ได้ครับ
ตะเพียนใหญ่ตัวนี้ไหม
เพื่อน
อ๋อก็พอได้อยู่พี่น้องนะครับปลาตะเพียนใหญ่ตัวนี้
นี่ของผมบอกอยู่นี่ นี่เลย นี่เจ้า
เอาได้ปลาหยังสันครับนั่นปลางมคือปลาอีหยังนั่น
ปลางม
สะดุ้งบ่
ปลาสะดุ้ง
โอ้ได้หลายเติบอยู่เนาะสะดุ้งก็ได้
เช้าออกเลยนะใช่ โอ้ตะเพียนสองตัว
<laughs> โอ้ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง รอบนี้อาจจะบ่ถึกหลายสำบาทเหมือนกันนะครับ
สายันสัญญาก็ดี
โอ้ตะเพียน สองตัวตัวใหญ่ๆ
เอาสายันสัญญาไทยเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิออกภาพเพิ่นสิออกโทรทัศน์ให้
<laughs> ไฟไทยใหญ่ก็งาม พี่ปูก็ได้เอา
จักมือละพี่ไอ้จักเมานี่ ว่าก็มา บอก
โอ้มึงเอาหมู่บ้านเก่าโอ้มันก็เลยบ่ทันเข้าปานใดเนาะ <laughs> มือเดียว
เจ็ดอัน
ของก็ยกไปเมื่อวานนี่พี่น้องมื้อนี้ก็มายกอีกก็เลยบ่ถือปานใดก็แต่ว่าก็ โอ้แต่7อันเตมี7เนาะก็สิบ่ได้หลายอยู่บ่ครับ เมื่อวานถือหลายบ่ครับ
แต่ก็ไปกินกันละ
ไทยกว่านี้อยู่ติ
เอาไปเป้า โอ้ย
เอาก็พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องนะครับแบบ2 บาทก็น่าสิได้ประมาณ5-6 โลได้อยู่ครับผม นะครับผมแต่ชอบ การหาอยู่หากินแบบนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับช่อง ไทยอีสานบ้านเฮาครับทั้งแฟนเพจ Facebook ทั้งช่อง YouTube ล่ะพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ นี่พี่น้องก็ถือว่างามอยู่
แข็งกันเนอะใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งแล้วใช่ไหมครับ
ใส่น้ำแข็งไว้ก่อนจ้ะ
เก็บกับปลาหนังนะครับอ่ะ ช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับ เอาพอกันไม่คลิปหน้าด้วยครับเด้อครับผมสวัสดีครับ